เลิกตีสี่เท่านั้น ถามว่าลูกน้องไหวไหม เออแต่อย่างน้อยคนเป็นหัวหน้าคนน่ะ ขอขอลา ขอลาพัก ต้องมีความอะไร เขาจะลาไปคลอดลูกอ่ะ เออเมตตาดิแล้วเมตตาค้ำจุนโลกมันต้องเป็นอะไรข้อนี้ ธรรมา เห็นไหมมันจะออกอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยข้อสอบแต่ข้อนี้เขาถามเรื่องของการเลือกตั้งการเลือกตั้งที่สอดคล้องที่สุดหากเรามาสแกนช้อยอ่ะความหมายที่มันใกล้เคียงกับประชาธิปไตยมันก็คือข้อสองครูไกด์ขอแสดงความยินดีกับน้องที่ตอบข้อสองครับ แต่หลักธรรมข้ออื่นก็ออกบ่อยอ่ะเตรียมจดนะฮะมีให้น้องด้วยตัวนี้ครับน้องรัก นี่สังขหวัตถุสี่ น้องรักทริคการจำ เวลาเราแต่งงาน เราจะมัดอะไรจ๊ะ ถ้าแกตอบมัตราสัง แกตาย แต่งงานมัด มัดมือ แบมือไหม <laughs> ไม่แบมือ แต่งงานก็ต้องมัดมือใช่ไหมครับรดน้ำ รดน้ำสังอืมครูจะจำอย่างนี้สังขหวัตถุสี่อ่ะการมัดเออมันคือการมัดการผูกมันคือยึดเหนี่ยวน้ำใจผู้อื่นอ่ะตัวแรกถ้าน้องอยากเป็นคนที่มีเสน่ห์บุตด้าบอกว่าหนึ่งหนูต้องรู้จักให้ ก็คือทานฮะ ทานเนี่ยมีอยู่สองอย่าง ก็คือให้แบบสิ่งของกับไม่ใช่สิ่งของจดนิดนึงนะถ้าเป็นการให้ทานนะครับแบบเป็น สิ่งของเนี่ยนะครับเราจะเรียกเป็นภาษา พระพุทธว่าถ้าเป็นการให้ด้วยสิ่งของครับเราจะเรียกว่าอามิตรปฏิสันฐาน ตอนนี้ครูให้สิ่งของน้องไหม ไม่ให้สิ่งของน้องนะแต่ครูให้อะไร เออความรู้ความรู้เนี่ยเขาเรียกว่าธรรมปฏิสันฐาน